สถานีมหาชัย
อันนี้ใช่ไหม อันนี้เรา
อันนี้เขารอซื้อตั๋วกันนะครับ
สวัสดีครับ ทริปนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆมายังเมืองสมุทรสาครนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อของเมืองมหาชัยครับ เดิมจังหวัดสมุทรสาครนี้ชื่อว่าเมืองสาครบุรีนะครับ เป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟมหาชัยนะครับ
ตามพงศาวดารเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะครับ นายท้ายเรือผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดี แต่วันนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาชมตลาดสดมหาชัยครับ มาชมวิถีและชีวิตของชาวสมุทรสาครกัน
ไปวงเวียนใหญ่ได้
เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปชมตลาดอาหารทะเลนะครับ ที่นี่จะมีชื่อเสียงเรื่องอาหารทะเลครับ
เขาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของปุ้ยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับ
ผู้โดยสารทราบค่ะผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนที่กำหนดเวลา 9:35 น.ทางสถานี
ตลาดสดเราไม่เคยไปเดิน
สถานีรถไฟ มหาชัยครับ
ตลาดเนี่ยเราไม่เคยไปเดิน
ไปนั่งรถไฟไหม
งั้นเราเดินไปทางนี้ ฝั่งนี้เป็นตลาดสดครับ มีแต่หมู หมูเยอะมากนะครับ โอ้ เดินไม่ได้เลย ไปเดินให้สุดไปดิ คนเยอะมากเลย ทางเดินแคบมากครับ สลัด
ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เอาจิ๋วแล้วกัน
ทำไมทางแคบแคบ คนเยอะมากครับ ปลากระป๋องเลย
มาอะไรคะ
ไก่ แคบมาก เดินไม่ได้ อ๋อออกตรงนี้ได้เหรอ เดินไปให้สุดนะเดี๋ยวค่อยออก หลบเขาก่อน สุดยอดแคบมาก เป็นลม โอ้ เดี๋ยว ดูนั่นคนเยอะมากนะ ไปทางโน้น เขาขายอะไรกันเราไปดูกัน อารมณ์เหมือนตลาดล่มหุบเลย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้น คนเยอะมากเลยครับ โอ้กว่าจะหลุดออกมาได้ เดี๋ยว รู้แล้วอารมณ์เหมือนตลาดล่มหุบอะรถไฟมาต้องรีบเก็บ อารมณ์เหมือนตลาดร่มหุบนะครับ คนก็ แน่นเลยครับ ตัวเองเดินกลับมา สถานีมหาชัย เดินกลับไปรอรถไฟออก ส่วนมากเป็น อาหารของพม่านะ มีแต่แบบ เขาส่งมาจากนู่นเลยมาขายนี่ มาเดินดู ริมทางรถไฟ คล้ายๆกับตลาดร่มหุบที่แม่กลองครับ ตรงนี้เป็นทางรถไฟ ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟมหาชัยนะครับ เดินต้องระวังล้มนะครับ เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน มาข้ามมา สถานีรถไฟมหาชัย เดินเดินเดิน ไปรอรถไฟออก คึกคักมากครับคนเยอะดีครับ ตลาดสดแคบมากครับเดินเบียดกันแบบปลากระป๋องเลย ตรงนี้เขานั่งรอรถไฟกันนะครับ เข้าไปกรุงเทพไปบางบอนไป ตลาดพลูไปวงเวียนใหญ่ครับตรงนี้ครับ แนะนำฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับถ้าจะมาเดินที่นี่ครับ รอรถไฟ ไปบางบอนไปตลาดพลูไปวงเวียนใหญ่ครับ
นี่กี่โมงอ่ะ คนเยอะมาก
นู่นไงรถไฟ อันนี้รถไฟไปวงเวียนใหญ่นะครับ อันนี้เขารอซื้อตั๋วกันนะครับ
70%
สถานีมหาชัย ดูคนรอซื้อตั๋วกัน
ใจร้ายมากเลย
ดันไปอย่างเดียว เขาก็จะไปของเขาทางมันก็แคบ
ซื้อตั๋วยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ซื้อตั๋วไปไหนอ่ะ
ไปวงเวียนใหญ่ป่ะบางบอนตลาดปู วัดสิงห์วัดไซ ใช่ครับนี่คือตอนเช้าครับที่สถานีรถไฟมหาชัยครับ 8:30 นะครับตอนนี้
คนเยอะ
คนเยอะเยอะมากครับ เขารอรถไฟครับ รถไฟมาแล้วครับหลบแล้วครับมาทางนี้มาจากวงเวียนใหญ่ ได้ไงเขาเป่านกหวีดแล้ว ไฟมาแล้วครับ
จะแย่งกันขึ้น
คนเยอะมากครับสถานีมหาชัย
แต่เช้าอ่ะ
หลบออกมาหลบ
เข้าสู่สถานีมหาชัยค่ะผู้โดยสารโปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานีมหาชัยค่ะ
รถไฟมาแล้ว ไม่เป็นไรให้เขาขึ้นเราอยู่นี่แหละ
ค่ะ
รถไฟมาแล้ว มาแล้ว
ไปยืนตรงนี้ก่อนก็
มาแล้วครับรถไฟ อันนี้คือมาจากกรุงเทพนะครับ มาจากวงเวียนใหญ่ คนเยอะมากครับ แค่3 ล้อถีบ คนเยอะมากครับรถติดด้วย ตลาดสดมหาชัย
ฝั่งนู้นไม่ได้ไปเดิน
รถ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้โลนึงนะคะน้อง อุ้ยกระโดดใหญ่แล้ว
นี่ยังกระโดดอยู่เลย
ได้นะจ๊ะคนแก้วหัวไข่จ้า
คนเยอะวันนี้เช้านี้ครับ โลละ200กุ้ง โลละ240 ไปนะเดินกันครับ ตัว280ตัวเบอเริ่มเลย มีปู โล270เลยครับ ยังเต้น โล240 บาท
จ้าหมึกกรอบจ้ามาใหม่ๆจ้า
อ๋ออันนี้ปูไข่เหรอพี่ อ๋อ ปลาหมึกโอ้ย กระดอง ตัวละ120 บาท แมงดา แมงดาไข่ รถติดนะครับ ปลาหวาน โอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย
อร่อยมากหวานเจี๊ยบพี่ โลเดียวอย่าเกินนะ ตังค์อยู่ในมืออยู่150 บาท
ไม้ละ40 บาท เอาขายเป็นไม้ ปลากุเลา
ปลาไหมคะพี่กินอะไร
ตรงนี้เป็น ปลา แพ็คละ50 บาท